ไป
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี
ไม่ดูเห่าเอง
ไปแล้วจักอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย มุนอุยปุยอยู่ ไปแล้วไปแล้ว ออกกำลังกาย
มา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 อย่าไปถอย
มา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 
มามาพี่มาพี่ มา
เอา นั่นนั่นนั่น
เออเออ เออเอาอย่าง
นั่น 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 เป็นหยังล่ะนั่น
เออเออ
มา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 อุ้มอุ้มอุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากกินหยาหนิมา
สร้างเพิ่นสร้างเพิ่น พี่มาพี่มาพี่
มา
โอ้ย มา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 โอ้ย
เออไปตัวที่เว้ย เจ้าก็ได้เนาะ เออ
ไปไป
โอ้
อืม โอ้
ย่างหมุนรถจักจักอยู่ หมูอยู่เลย
เดี๋ยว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 
เล่นวนดู
ไปไป เน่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 
มันอะมันเห่า ใช่เห่าเอง ใช่เห่าเอง ไอ้หลุน โอ้ไปตาดึงดีว่ะ ไม่ดึงอะไรดี ไม่ดึงดีขนาดเลย
ดึงดีดึงดีแนมเบิ่งหมาแน่ล่ะ
ได้ บ่ให้ดอกเจ้าของง่าย
ท้องท้อง
มามา มามาเย้เป็นยังไงคือ กูได้วู้จักอยู่เลยว่ะดิ้นพลาดอยู่
ถือขาเขาได้น่ะนะ โอ้ย
มาเอ๊ะ
ไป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  โอ้ยจะอย่างดอกวุ่นวายพี่น้องเอ้ย มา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 
อืมยาเขาหรอ
ลักหญ้าเขาลักหญ้าเขา ไป
เอาไปเยี่ยมพี่ปีมาไป
ไปไปเบิ่งพี่ปีเบิ่ง
มามา
โอ้ย อันนี้ก็จักอหย่างดอก
มามามา
ย่างบ่เป็นเต้นซักเดือดซักเดือดไป
โอ้อยู่แล้วมันดึงเห่าไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มา
โอ้โห เอาไว้บ้านดีแล้วพอเรามานำ
ไปไปไป ไปไป ต้องบุกไป
สวงยุบละตัวนั้น
ไป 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 เออ ไปเฮ้ย
เอามาพี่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  บุญ โอ้ โอ้พี่ปีเขาบ่มีคนอยู่นำ
โอ้ย
ยุ่มยำยุ่มยำอยู่พี่น้องจักหยังแกเอ้าบ่ได้เป็นหยังละตัวนี้เศร้าละตัวนี้ เออปกติแล้ว ว่าพี่ปีท้องอืดขี่ปกติแล้ว
อืมอืม มามาสิทายใส่ มาดูดีไม่แห้งแล้วมา มามามาไปพี่พี่ มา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 ได้มาได้มาได้
โอ้ย
มามา มา มาแม่มา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จักหยังดอกวุ่นวายอยู่พี่น้อง เจ้า จะย่างออกก็ได้เออ เจ้ากันแนมน้ำเมเนาะ แล้วสิเตะเอาอัน มีใช่ นี่
โอ้
ขออภัยเพิ่น
เฮ้ย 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 เออดินพลาดดู นี่ใช่แห้งก็คักเลย
เออ เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง จักอีหยังเตยหยังดอกวุ่นวายคัก
เดิน ไปลงไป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  มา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 
ว่าไปตา
มามา
ว่าไปตาอ้อมหมู่บ้านดอก
ออกมาได้ เดิน
ว่าไปตาอ้อมหมู่บ้านดอกเด้อนี่
เดินมามา
ไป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  ไปเมื่อเมื่อเมื่อเร็ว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  เมื่อเมื่อเมื่อ
เดิน อันนี้ก็ย่างหาแต่เนี่ยขึ้นมัดมือมันเว้นกันยังบ่อิ่มอีก
ไปไปไป โอ้ยเนาะมากับลูกๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนละเสียวท้องท้อง <laughs> มาหลายโตโพดวุ่นวายแห้ง ไปไปไปเล็กน้อย <laughs> ไปบ่หอดบ่อ้อมหมู่บ้านดอกครับ
เอาผ้าสร้างพยางมุนปุ้ยปัดกระตือเลย พันกันนุ่มนุ่มอยู่
จักอีหยังเป็นอีหยังเบิ่งบ่ได้เลย
มา
สิเล่นไปหาสร้างเพิ่นนั่นน่ะ
มา
ไปกับบ่ฮอดหมู่บ้านดอกพี่น้องเอ้ยได้ลบเพิ่ม อิหยังล่ะ <laughs> ได้ไล่ตอนเอา หมากับพ่อหมาเอา
หลายเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลบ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  ขาขาขา แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮอดไสดอก กลับบ้านขึ้น วุ่นวายแห้ง
ไปพอละยังทำนี่ก็พอละ นี่แหละที่เขาคืออย่างนี้
นั่น ปล่อยเสียซะ
โอ้ยเฮ็ดอย่างนี้
โอ้ยเบิ่งหยอกกันกับพงหยอกกันนุ่น้
โอ ยสิปล่อยไปทั่วที่เนาะ มุ้ยดีแล้ว
ปุ่นน่ะตัวหนึ่งของอยู่ หอดแล้ว นั่น
จับไปก่อน
โอ้ย
ถูกแล้ว
เอา
เออเอา
เมื่อยละเอเล่ แล่นลบใส่ลบขัวอยู่ จักอีหยังเป็นอีหยัง ไปตะตังกับพ่อแล้ว ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ